พัสดุ EMS เหล่านี้ถูกลำเลียงลงจากเครื่องบิน มาถึงปลายทางจังหวัดอุดรธานีเพียง 1 ชั่วโมง ซึ่งพัสดุทั้งหมดถูกส่งด้วยระบบ EMS Super Speed ของไปรษณีย์ไทย ที่ให้ผู้ส่งและผู้รับได้รับบริการที่รวดเร็วยิ่งขึ้น
เราให้ความร่วมมือกับทางสายการบินไม่ว่าจะเป็น สายการบินแห่งชาติหรือ Air Asia ซึ่ง Air Asia เนี่ยเป็น low cost ที่มี ช่วงเวลาการบินที่เหมาะสมจังหวัดที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็มันเป็นเรื่องการปิดถุงตรงนะคะก็คือของที่มาปุ๊บเนี่ยมาที่อุดรธานีปุ๊บก็จะส่งถึงปลายทางของนั้นๆก็ไม่ต้องมาผ่านกระบวนการถ้ามาแบบ จำนวนปกตินะคะอย่าง EMS เนี่ยก็จะเข้าสู่ศูนย์นี้และคัดแยกไปตามปลายทางต่างๆทั่วประเทศนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากระบบ EMS เดิม
บริการ EMS Super Speed ส่งด่วน 24 ชั่วโมง เป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทไปรษณีย์ไทย และสายการบินโลคอสต์ของประเทศไทย เอาใจผู้ใช้บริการที่ชื่นชอบช็อปสินค้าออนไลน์ ให้สามารถรับสินค้าภายในวันเดียวกับวันนำฝาก โดยอัตราค่าบริการเริ่มต้นเพียง 150 บาท ต่อน้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลกรัม โดยคุณเล็กเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความพอใจเมื่อได้ทดลองใช้บริการนี้
พอดีว่าวันนี้มาเที่ยวอุดรนะคะ แล้วเห็นว่ามีบริการนี้แล้วก็อยากซื้อของกลับไปฝากคุณพ่อที่บ้านก็เลยซื้อแล้วคิดว่า มันเป็นของสดอะเนาะก็เลยอยากให้ถึงวันเดียวภายในวันเดียวถึงเลย แล้วก็ฝากโปสการ์ดด้วยไปให้พ่อค่ะ แล้วก็มันคิดว่ารวดเร็วทันใจดีค่ะ
บริการ EMS Super Speed มีเส้นทางบริการในพื้นที่เศรษฐกิจครอบคลุมทุกภาคทั่วไทย 9 เมืองใหญ่ ที่มีการประกันของสูญหาย และมั่นใจได้ในทุกขั้นตอน นอกจากนี้ยังแจ้งโทรนัดหมายผู้รับ และผู้ส่งเมื่อผู้รับได้รับของแล้ว
พัสดุ EMS พวกนี้นะคะ นอกจากจะส่งตามภูมิภาคต่างๆ ของประเทศไทยแล้วนะคะ ประเทศลาวก็เป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะที่ร่วมมือกับประเทศไทย กล่องชิ้นนี้นะคะ ก็ใช้เวลาเพียง 2 วันทำการเท่านั้นเองค่ะ ก็มาถึงประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
นอกจากนี้ไปรษณีย์ไทยยังเติบโตเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเต็มรูปแบบ โดยเตรียมรองรับการขยายตัวของกลุ่มเศรษฐกิจอนุภาพลุ่มน้ำโขง ที่สามารถส่ง EMS ถึงปลายทางประเทศเพื่อนบ้านเพียง 3-7 วัน ซึ่งปัจจุบันมีการส่งสิ่งของผ่านศูนย์ไปรษณีย์ต่อวันกว่า 185,000 ชิ้น และหากเปิดประชาคมอาเซียน ปริมาณการใช้ดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นกว่า 20% และนั่นก็หมายความว่าการส่งสิ่งของต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ก็จะทำให้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เป็นอีกทางเลือกของนักลงทุน นักช็อป รวมถึงประชาชนไทยอีกด้วย มณศักดิ์ ข้องชัยนันท์ถ่ายภาพ ธมนรัตน์ คันทวินะหุ ทีมข่าว 5 หน้า 1 รายงาน